เรื่องนี้นายกรัฐมนตรีก็ได้สั่งเดินหน้าคนละครึ่ง plus
ค่ะ
เฟสสองนะบอกว่าจะเจาะกลุ่มตกหล่นจากเฟสหนึ่งนี่แหละ
อืม
แล้วก็บอกว่ามีการลงพื้นที่ที่ไหนก็ได้รับเสียงว่ามีความสุขสร้างความคึกคักให้กับระบบเศรษฐกิจ
ค่ะ
โดยเมื่อวานนี้นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็บอกว่าได้มอบหมายให้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยไปดำเนินโครงการคนละครึ่ง plus เฟสสองโดยเจาะกลุ่มเปราะบางที่ยังเข้าไม่ได้บางท่านบางผู้สูงอายุบางท่านเนี่ยใช้โซเชียลมีเดียไม่ได้หรือว่าโทรศัพท์มือถือไม่ได้เข้าโซเชียลมีเดียหรือว่าอาจจะไม่คล่องหรือว่าไม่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 เก่งเหมือนเด็กๆวัยรุ่นเขาอะนะฮะหรือว่าเข้าไม่ถึงต่างๆให้ได้รับการดูแลจากภาครัฐบาลมากที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วก็ฝากไปยังกระทรวงมหาดไทยนะฮะแล้วก็รัฐมนตรีช่วยกระทรวงมหาดไทยทั้งปลัดกระทรวงมหาดไทยด้วยบอกว่าให้ขอความร่วมมือผู้ว่าราชการจังหวัดให้ลงไปถึงระดับนายอำเภอเพื่อช่วยกันหาข้อแนะนำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยใช้สิทธิ์และเข้าถึงโครงการนี้ได้อย่างทั่วถึงครับนอกจากนี้นายกรัฐมนตรีก็บอกอีกว่าได้เริ่มดำเนินนโยบายคนละครึ่ง
ค่ะ อืม
plus ทำให้เกิดความรู้สึกว่ามีกำลังใจที่ดีกับพี่น้องประชาชนและลงพื้นที่ที่ไหนก็ได้รับเสียงที่บอกว่ามีความสุขจากประชาชนนั่นแหละครับประชาชนก็ดีใจท่านเองก็ดีใจที่ได้ใช้เงินคนละครึ่งสร้างความคึกคักให้กับระบบเศรษฐกิจแหละครับทำให้มีการใช้เงินมากพอสมควรในช่วงนี้เมื่อรวมกับเงินภาครัฐที่เติมเข้าไปจึงมีเม็ดเงินหมุนเวียนกระจายไปในระบบแต่ว่ายังมีกลุ่มที่เข้าไม่ได้อีกหลายคนนะที่เป็นกลุ่มเปราะบางที่ยังเข้าไม่ถึงครับ
ค่ะ ค่ะ
มาดูยอดใช้จ่ายกันหน่อย
เมื่อวานสรุปแล้ว
คนละครึ่ง plus อ่าสรุปแล้วเป็นไง
นะคะ คนละครึ่ง พลัส เงินสะพัดกว่า หนึ่งหมื่นสอง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสามสิบหก ล้านบาท ไม่เพียงเฉพาะร้านค้าทั่วไทยนะคะ แต่ร้านค้าธงฟ้าก็ได้ลูกค้าเพิ่มขึ้นมาค่ะ
ครับ
ร้านค้าธงฟ้ายอดขายพุ่งถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ส่วนประเด็นที่มีร้านค้าท้องถิ่นบางร้านถือโอกาสขึ้นราคาสินค้า เจ็ด บาทบ้าง สิบ บาทบ้างนะคะ อ้างว่าอาจจะเป็นค่าภาษีที่ต้องเสียในอนาคต ตรงนี้ถือว่ามีความผิดนะคะ ซึ่งเจ้าหน้าที่กระทรวงการคลังกับกระทรวงพาณิชย์อยู่ระหว่างตรวจสอบข้อเท็จจริง ก็ขอเตือนให้ร้านค้าเหล่านี้หยุดพฤติกรรมค่ะ ที่จะนำข้ออ้างเรื่องภาษีมาฉวยโอกาสขึ้นราคาสินค้าทำไม่ได้นะคะ เนื่องจากว่าร้านค้าไม่ได้มีภาระภาษีเพิ่มขึ้นจากโครงการคนละครึ่ง อีกทั้งข้อมูลคนละครึ่งนั้น รัฐจะมีการเก็บไว้เฉยๆ ไม่ได้ส่งให้กรมสรรพากรค่ะ